บัวแดง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคม อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอหนองบัวแดง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมศกนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม เก้านาฬิกาเป็นต้นไปชมขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมสืบสานประเพณีท้องถิ่นของทั้งแปดตำบลสองเทศบาล สิบแปดนาฬิกาชมพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่อลังการตระการตาแสงสีเสียงกับนางรำและนักแสดงมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิต ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองบัวแดงขอเชิญชมการแสดงคอนเสิร์ตเต็มเวทีกับศิลปินนักร้องหมอลำอัจฉริยะแถวหน้าของเมืองไทยเฉลิมพล
อย่างนี้
มาลาคำ
คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเลือกให้มาทำงาน รับราชการ ด้วยความจริงใจ
ยี่สิบหก ตุลาคม สิบนาฬิกาเป็นต้นไปชมการแข่งขัน เอ็น บี ดี ทู บี Number One Young Concrete สองพันยี่สิบสาม และการประกวดเต้นรำเข้าจังหวะรำวงย้อนยุค ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปชมรมนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอเชิญชมคอนเสิร์ตนักร้องสาวสวยสุดเซ็กซี่หนิงปัทมา
นี่ไปขอพร ไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรามี
ยี่สิบเจ็ดตุลาคม สิบนาฬิกาชมการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมอธิษฐานจิตบุญกระทูบใหญ่ณลานที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดงโดยพระเทพภาวนาวิกรมวิที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปชมรมพ่อค้าอำเภอหนองบัวแดงขอเชิญชมการประกวดแข่งขันดนตรีโฟกซองนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ยี่สิบแปด ตุลาคมขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะณลานที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดง อย่าลืม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปออกพรรษาที่อำเภอหนองบัวแดงเที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปออกพรรษาอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ